สวัสดีค่ะช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ำนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติไวยกวีกมลอาจค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานรางวัลการแข่งขันมหกรรมกีฬาเรือใบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เวลา 19:15 น.วานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกประสงค์โดยบัญชาการนาวิกโยธินในการพระราชทานรางวัลการแข่งขันมหกรรมกีฬาเรือใบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งกองทัพเรือร่วมกับสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดการแข่งขันขึ้นจำนวน 2 รายการประกอบด้วยการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวและการแข่งขันเรือใบทางไกลมีการแข่งขันจำนวน 2 ประเภทได้แก่ประเภท Overall ระยะทาง 15 ไมล์และประเภท Optimist ระยะทาง 7 ไมล์ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยนายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลนิรันดรหางเสือเรือพระที่นั่งเวคาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแล้วเชิญรางวัลนิรันดรหางเสือเรือพระที่นั่งเวคาไปประดิษฐานบนแท่นพิธี จากนั้นพระราชทานรางวัลนิรันดรหางเสือเรือพระที่นั่งเวคาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแก่ทีมวายุซึ่งชนะเลิศการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวโดยใช้กติกาการแข่งขันตามมาตรฐานสากลแบบแต้มต่อหรือแฮนดิแคปที่ตัดสินตามประเภทของเรือและอายุของเรือซึ่งกติกาดังกล่าวมีความเท่าเทียมและยุติธรรมระหว่างผู้เข้าร่วมผู้เล่นหรือทีมที่มีระดับทักษะต่างกันเพื่อให้โอกาสในการแข่งขันกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากกว่าพระราชทานถ้วยรางวัลแก่นางสาวพัชรพันธ์องคลอยและนายกันคชาชื่นซึ่งชนะเลิศการแข่งขันเรือใบทางไกลประเภท Overall ระยะทาง 15 ไมล์พระราชทานถ้วยรางวัลแก่เด็กชายคริสพรามณีซึ่งชนะเลิศการแข่งขันเรือใบทางไกลประเภทออปติมิสระยะทาง 7 ไมล์และพระราชทานเหรียญที่ระลึกแก่นักกีฬาเรือใบข้ามอ่าวจำนวน 45 คน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานทรงสนับสนุนและทรงส่งเสริมกีฬาเรือใบของชาติเพื่อพัฒนาทักษะนักกีฬาเรือใบของประเทศไทยให้สามารถเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติได้อีกทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญและทรงสนพระราชฤทัยที่จะทรงสืบสานกีฬาเรือใบด้วยทรงร่วมการแข่งขันกีฬาเรือใบข้ามอ่าวในครั้งนี้ที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถในด้านกีฬาเรือใบ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องภูลมโลทอดพระเนตรนิทรรศการสืบสานรักษาและต่อยอดเพื่อพัฒนากีฬาเรือใบของประเทศไทยจะแสดงเกี่ยวกับพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการแล่นใบรวมทั้งพระอัจฉริยภาพในการต่อเรือใบซึ่งเรือใบฝีพระหัตถ์ลำแรกที่ทรงต่อเป็นเรือประเภท Enterprise พระราชทานชื่อเรือว่าราชปะแตนทรงต่อเรือใบโอเคลำแรกชื่อนวฤกษ์และทรงจัดตั้งสโมสรเรือใบส่วนพระองค์ขึ้นคือหมวดเรือใบหลวงจิตรลดาทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์สมาคมกีฬาเรือใบแห่งประเทศไทยและสโมสรเรือราชวรุณที่เมืองพัทยาอีกทั้งทรงออกแบบเรือใบที่พระราชทานนามว่าเรือมดซึ่งได้ทรงจดลิขสิทธิ์ที่ประเทศอังกฤษเป็นประเภท International มด Class ต่อมาทรงพัฒนาเรือแบบมดขึ้นมาใหม่โดยได้พระราชทานนามว่าเรือใบซุปเปอร์มดและเรือใบไมโครมด นอกจากนี้ยังจะแสดงถึงการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งนับว่าเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงริเริ่มให้มีการแล่นใบข้ามอ่าวอีกทั้งมีการจัดให้การแข่งขันเรือใบทางไกลในหลายประเภทณอ่าวสัตหีบซึ่งนับว่าเป็นการรักษาแนวทางการพัฒนานักกีฬาที่เคยมีการดำเนินการต่อเนื่องมาให้ดำรงอยู่ต่อไปนอกจากนี้ยังจัดให้มีโครงการต่อยอดโดยสนับสนุนให้เยาวชนอายุ 8-15 ปีเข้ามาฝึกกีฬาเรือใบซึ่งมีทั้งโครงการในระดับจังหวัดชลบุรีเมืองแห่งการแล่นใบและโครงการศูนย์ฝึกเยาวชนตามภูมิภาคต่างๆอาทิสงขลาและภูเก็ตทั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของกีฬาแล่นใบไทยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเอาพระราชฤทัยใส่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดกีฬาเรือใบอาจจะเป็นการส่งเสริมกีฬาเรือใบและปลูกฝังให้เยาวชนไทยหันมาสนใจในกีฬาเรือใบให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น